เอาผลงานมาให้ทุกๆท่านท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ที่เราทำกล้วยไม้พันไว้กับเสานะ เอามาได้ประมาณสิบห้าวันนะ นี่ให้ดูรากนี่แทง ไปรอบๆแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ไม่มีต้นไหนตายเลยนะ เดี๋ยวก็คงจะออกดอกให้เราได้ชมแล้ว พันติดกับเสา หลายๆสีเลยค่ะ แล้วอันที่ ที่เราตัดไว้ก็งอกมาใหม่เลยนะ นี่นี่ งอกใหม่เลย รากทุกรากเป็นหมดแล้ว นี่อันนี้ก็งอกมาใหม่ ส่วนอันนี้จำได้ว่าเป็นสีเหลือง ก็เอากันบ้านมาส่งให้ทุกท่านได้รับชมกันนี่ดูงอกใหม่นี่ มดก็ชอบตอมจริงๆอ่ะ เช้านี้ยังไม่ได้รดน้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดก่อนนะคะ